Elrond คือเหรียญที่โบจะเสียใจมากถ้าหากว่าโบไม่ได้เก็บมันไว้ก่อนรอบ bull run หน้า เพราะเจ้าตัวนี้มีโอกาสเติบโตถึง สิบ เท่า และอาจจะถึงร้อยเท่าก็เป็นได้นะฮะ และถ้าหากคุณอยากรู้ว่าทำไม และไม่อยากจะพลาดโอกาส เราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเหรียญน่าเก็บระยะยาวใน list ของโบกันนะครับ และตัวแรกที่โบอยากจะทำคลิป และพูดถึงเลยก็คือเจ้า Elrond นะครับทำไมโบถึงกาวตัวนี้และมันมีความน่าสนใจยังไงบ้าง เพดานการเติบโตมันนั้นมีขนาดไหน เดี๋ยววันนี้โบจะพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับ Elrond คือเหรียญ layer หนึ่ง Smart Contract ตัวหนึ่งที่ทำ chain ของตัวเองนะครับ และเขาเพิ่งจะปล่อย mainnet ไปเมื่อประมาณกลางปี สองพันยี่สิบ หรือประมาณกรกฎาปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าหากเรามาดู partner ของ Ecosystem เขาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเยอะมากนะครับ เยอะจนเขาเนี่ยเลื่อนไหลไปทางซ้ายอย่างนี้เนาะ และทุกคนก็สามารถเข้ามาส่องกันเองได้นะครับว่ามีใครบ้าง และแน่นอนว่าแต่ละคนนั้นก็เป็นแนวหน้าระดับโลกกันทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังงงอยู่ เอ๊ะ Elrond เป็นแพลตฟอร์ม Smart Contract มันต่างอะไรจาก Solana Cardano หรือว่าจะเป็นเจ้า Ethereum ล่ะ Elrond เนี่ยเป็น layer หนึ่งของตัวเอง ไม่ใช่ layer สอง ไม่ได้เป็น side chain ของ Ethereum แบบ Matic แต่ว่าเขาเนี่ยเป็น chain ของตัวเอง โดยในแง่ของการพัฒนา DApp บน Smart Contract ของเขาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะเขารองรับการเขียนภาษาเกือบทุกภาษาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C C plus Rust หรือ Go เนี่ยทุกภาษาเนี่ยเขียนได้แทบจะหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ chain Solana ที่ยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึงในเรื่องของภาษาเขียน Smart Contract นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาพูดถึงเรื่อง tech กันก่อนนิดนึงแล้วกันนะฮะ ว่ามันมีจุดเด่นกว่าตัวอื่นยังไง ครั้งก่อนที่ Elrond เนี่ยได้ทดลองยิงธุรกรรมบน Smart Contract ของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงถึง สองแสนห้าหมื่น transaction per second ถือว่าเยอะกว่า Solana พอควรเลยนะครับ แต่โบก็อยากจะพูดเอาไว้ก่อนว่ามันเป็นการ run บน testnet เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้ว่าเมื่อ run บน mainnet ตอนที่มีผู้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสูงได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังในการกล่าวเรื่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ แล้วคุณจะสามารถเห็นได้ว่าถ้าคุณนำไปเปรียบเทียบกับเจ้า smart contract ตัวอื่นเนี่ยมันสูงกว่าขนาดไหนนะครับ ยกเว้นเจ้า Cardano นะครับโบรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเนาะช่วงหลังเนี่ยอันนี้รูปน่าจะเก่าเกินไปนะครับ แล้วทำไม Elrond ถึงทำได้เร็วขนาดนั้นนะครับโบจะพูดง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันนะครับ ไม่สรุปลึกนะ ทุกคนคงจะเคยได้ยินคำว่า sharding ใช่ไหมครับ มันคือการแยก transaction blockchain ออกเป็นสัดส่วนนะครับ แน่นอนว่าเวลาที่คุณทำ transaction blockchain เนี่ยหากมีข้อมูลใน หนึ่งบล็อกแบบประมาณ สิบ ข้อเนี่ยแล้วคนที่ตรวจเนี่ยต้องไล่ตรวจตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบ เลยเนี่ยสำหรับแค่ หนึ่ง บล็อกเนี่ยมันจะนานมากๆ ถูกต้องไหมครับ แต่การที่คุณทำ sharding เนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยแยกข้อหนึ่งถึงสิบเนี่ยออกเป็นสัดส่วนนะครับ อาจจะออกเป็นข้อหนึ่งถึงสอง ข้อสามถึงสี่ ข้อห้าถึงหก อย่างเงี้ยครับ นึกออกใช่ไหมครับ แล้วคุณก็แยกสัดส่วนบล็อกเชนออกมาเป็นสัก ห้า ส่วนหรือ สาม ส่วน แล้วก็ให้ผู้ตรวจสอบหรือ validator เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแต่ละสัดส่วนแทนทำให้สามารถประมวลผลข้อมูลได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่โปรเจกต์ที่ใช้ sharding ทั่วไปเนี่ยจะมีทั้ง Ethereum สองจุดศูนย์ Harmony วัน และรู้สึกจะมี Cardano ด้วยนะครับ แต่ Elrond เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขาทำการเพิ่ม sharding ออกมาเป็น สาม แบบอีกนะครับ นั่นก็คือ state sharding transaction sharding แล้วก็ network sharding นะครับ ในส่วนนี้โบได้ไปอ่านมาแล้วนะครับ แล้วโบก็ไม่ได้จะเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์โบก็เลยไม่กล้าที่จะอธิบายนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าอย่างน้อยเนี่ย Elrond เนี่ยเขาใช้ระบบ adaptive state sharding นะครับ แล้วก็มีแยกประเภท shard ออกมา สาม ประเภทนะครับ ก็ขอให้จำไว้แค่นั้นแล้วกัน ถ้าหากใครอยากรู้เชิงลึกเนี่ยลองไปอ่านเพิ่มได้เลย เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ แล้ว Elrond เนี่ยเขาใช้ consensus เป็น proof of stake นะครับทำให้ ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเรื่องปัญหา scalability นะครับ พอมาในเรื่องของการ stake แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ validator node เข้ามาถูกต้องไหมครับ นั่นก็คือผู้ที่จะสามารถมีสิทธิ์ในการตรวจสอบบล็อกแต่ละบล็อกนั่นเอง และการที่คุณจะสามารถเป็น validator ได้เนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้อง stake อย่างน้อย สองพันห้าร้อย Elrond นะครับ ถ้าหากคุณดูราคา Elrond ตอนนี้ Elrond เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทุนไม่สูงขนาดนั้น คุณก็สามารถเป็น delegator ได้ โดยเริ่มต้นเพียงหนึ่ง eGold เท่านั้นเองนะครับอ่ะเมื่อเรามองเห็นแล้วว่า Elrond สามารถตีโจทย์แตกในเรื่องของความเร็วและการ scale เนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของ security เนี่ย Elrond เขาทำยังไงบ้าง ในการตรวจสอบ node เนี่ยจาก validator ทั้งหมดเนี่ย Elrond จะทำการสุ่มเลือกเพียง หกสิบเอ็ด validator ออกมานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเลือกเพียง หนึ่ง validator จากข้างใน หกสิบเอ็ด ท่านนะครับ และเลือกจากอะไรเลือกจากการที่เขาเนี่ยมียอด stake ที่สูง แล้วก็มีผลการตรวจที่แม่นยำนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า reputation นั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อเสียงเนาะ และเขาก็จะเลือก validator ที่มี reputation สูงที่สุดใน หกสิบเอ็ด validator ที่เขาสุ่มออกมานั่นเองนะครับ และเมื่อมีการที่สุ่มอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้บล็อกเชนของเขาเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ซึ่งการสุ่มนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆ shard นะครับ และอย่างที่โบบอกว่าเขามีการแยก shard ออกมาหลายตัวมากนะครับ และความรวดเร็วในการตรวจของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน transaction ต่อหนึ่ง shard ต่อหนึ่งวินะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยของ chain Elrond เนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วว่ามันเกิดจากการที่เขาสุ่ม cluster ของ validator ออกมาเนาะทำให้มีความปลอดภัยในจุดหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของผลตอบแทนให้กับ developer เนี่ยจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าน่ารักมากเลยนะครับ เพราะว่า Elrond เนี่ยมีฟังก์ชันที่สามารถทำให้ developer ของ DApp แต่ละตัวเนี่ยได้รับค่า transaction fees ที่เกิดขึ้นบน DApp ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แปลว่า developer เนี่ยสามารถทำแอปพลิเคชันที่มันฟรีเพื่อดึงดูดให้ user เข้ามาใช้งานได้ โดยที่เขาไม่ต้องคิด fee ตรงอื่นมากมายเลยนะครับ ขอแค่ทำของให้ดี แล้วก็มีคนมาใช้เยอะก็จะได้ค่า transaction ส่วนนั้นไปนะครับ คุ้นๆไหมครับว่ามันคล้ายๆกับพวกแอปหรือว่า service ที่อยู่บน real sector หรือว่าในโลกความจริงทุกวันนี้นะครับ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความกาวที่เดี๋ยวโบจะขยายความให้ทุกคนเข้าใจกันเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปกาวในเรื่องนั้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า Elrond เนี่ยมี max cap ที่คล้ายๆ Bitcoin เลยนะครับ Elrond ตอนนี้เป็นเหรียญที่มี total supply ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ และ market cap อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เมื่อคุณนำไปเปรียบเทียบกับ Cardano เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ และ Solana อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์นะครับ แปลว่า growth หรือว่าเพดานการเติบโตของ Elrond เนี่ยสามารถที่จะเติบโตเข้าไปควบคู่ตีคู่ หรือว่าเทียบเท่ากับเจ้า Cardano กับ Solana ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าเนี่ยโบไม่ทราบนะครับ แต่โบรู้ว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ คุณลองคิดดูว่าอีก สี่ ปีหรือ ห้า ปีเนี่ยมูลค่าการเติบโตของตลาดคริปโตเนี่ยจะไปขนาดไหน และเดี๋ยวคุณก็ลองเอาสิ่งที่โบกำลังจะพูดเนี่ยไปเปรียบเทียบควบคู่แล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยโบรู้สึกว่าการที่มันจะขึ้นไป สิบเอ็กซ์ ในเร็วๆนี้เนี่ยก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ หากตลาด Bitcoin ไม่วายซะก่อนนะครับ แล้วทำไมโอกาสที่ราคาเหรียญ Elrond มันจะเติบโตนั้นสูง ก็อย่างที่โบพูดไปนะครับ Max Cap ของ Elrond นั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ คล้ายๆกับเจ้า Bitcoin นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Elrond เนี่ยมีเพียงประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญ Elrond หรือ ยี่สิบ ล้านเหรียญ eGold เท่านั้นนะครับ แล้วอีก สิบเอ็ด ล้านเหรียญอยู่ที่ไหน สิบเอ็ด ล้านเหรียญเนี่ยเขาจะทำการแจกให้กับผู้ที่ stake เหรียญใน Consensus Proof of Stake ของเขานั่นเองนะครับ และการแจกจ่ายเหรียญนี้จะแจกจ่ายไปเรื่อยๆ ในระยะเวลา สิบ ปีนะครับ และช่วงแรกๆก็จะแจกจ่ายเยอะ แล้วก็น้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ จนมัน เต็มที่ สามสิบเอ็ด ล้านนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเอ๊ะรูปแบบนี้มันคล้ายๆกับเจ้า Bitcoin เลยใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับ มันคล้ายกับเจ้า Bitcoin มากเลย มันทำให้เราเห็นได้ว่าโอเค เพดานการเติบโตในเรื่องของราคาของ Elrond เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตสูงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกเหนือจากการที่ว่ามันมี max cap ขนาดนี้ แล้วก็มี incentive ในการ stake แล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญ EGLD หรือเหรียญ Elrond เนี่ยที่ stake อยู่ในระบบมีทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหก ล้านเหรียญนะครับ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ supply ที่มีอยู่ตอนนี้เลยนะครับ และทำไมคนถึงเข้ามา stake เยอะ แน่นอนว่าเหรียญ Elrond เนี่ยอย่างที่โบบอกว่ามันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึง สามสิบเอ็ด ล้านใช่ไหมครับ แปลว่า max cap ของมันเนี่ยยังเติบโตได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พูดถึงในแง่ของอัตราเงินเฟ้อหรือจำนวนเหรียญ Elrond ที่ที่มีโอกาสจะเฟ้อขึ้นมาเนี่ยในระยะเวลา สิบ ปีก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ แทนที่คนจะถือ EGLD หรือว่า Elrond ไว้เฉยๆเนี่ยถ้าหากเขานำเหรียญของเขาไป stake เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยหลีกเลี่ยงอัตราความเฟ้อในจำนวนเหรียญ Elrond ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้รับเหรียญ EGLD เพิ่มขึ้นในระยะเวลาที่เขา stake เหรียญนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง incentive ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามา stake เหรียญ และยิ่งคน stake เหรียญเยอะเนี่ยก็ทำให้มีเหรียญในตลาดน้อยลงนั่นเองนะครับทำให้โอกาสที่ราคาเหรียญจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นนั้น ก็มีมากขึ้นไปอีกนะครับ และการที่คนจะถอนเหรียญออกมา dump เนี่ยก็น้อยลงไปอีกนะครับ แน่นอนว่าเขาสามารถถอนได้นะครับ แต่มันจะมีระยะเวลาที่ล็อกเหรียญอยู่นั่นเองนะครับอ่ะถ้าตอนนี้ทุกคนมองในเรื่องของเพดานการเติบโตในเรื่องของราคาของ Elrond แล้วเนี่ยโบจะขอเข้าเรื่องของความกาวใน Elrond ในแง่ของการเติบโตใน use case แล้วกันนะครับ หลักๆที่โบไป research มาตอนนี้ Elrond ถึงแม้จะมี mainnet แล้ว แต่เขายังไม่มี DApp ให้เข้าไปเล่นเหมือนกับ Chain Solana หรือตัวอื่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไม Elrond ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกนะครับ เพราะเมื่อ Ecosystem เขาเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ยโบมั่นใจว่าราคาเหรียญมีโอกาสจะพุ่งเพราะข่าวนั้นอีกแน่นอนนะครับ และตอนนี้ Elrond Wallet เนี่ยก็ยังไม่มีเป็น extension ทีนะครับ แต่มีเป็นเจ้า MyR Wallet นะครับ MyR Wallet คืออะไร MyR Wallet นั้นสามารถทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าสู่โลกบล็อกเชนได้โดยใช้แค่เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเองครับ โดยเบอร์โทรศัพท์นั้นจะเชื่อมโยงกับ seed ของคุณ คุณลองคิดดูง่ายๆนะครับว่า MyR Wallet เนี่ยมันคือแอปพลิเคชันบนมือถือที่คุณสามารถใช้โอนเงินเจ้าเหรียญ EGLD เหรียญ บี เอ็น บี เหรียญ Ethereum หรือว่าจะเป็นเหรียญคริปโตต่างๆ ในอนาคตเนี่ยทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันมือถือนี้ได้ถูกต้องไหมครับเขาพยายามลดเพดานการเข้าถึงโลกบล็อกเชนผ่านเจ้าแอป MyR ตัวนี้นั่นเองนะครับ และแอป MyR เนี่ยก็เพิ่งจะปล่อยตัวเมื่อต้นปีนี้ตอนเดือนมกราเอง และจำนวน User ที่ใช้งานเจ้า MyR เนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึงหลักแสนแล้วนะครับอ่ะแล้วทำไมโบถึงคิดว่าเจ้า MyR เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เจ้า Elrond เนี่ยน่ากาวมากๆเอ่อจะเริ่มต้นยังไงดี การที่คนสามารถเข้าถึง Wallet Blockchain ได้ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่บน Blockchain และเขาสามารถเข้าไปเล่นกับ DApp อื่นๆ ได้ โดยที่เขาสามารถใช้แอป MyR เนี่ยผูกบัญชีกับแอปเหล่านั้น แล้วก็จ่ายเงินในการทำธุรกรรมได้นั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดโบพูดแค่นี้เนี่ยบางคนอาจจะ get ทันทีเลย แต่บางคนอาจจะยังไม่ get นะครับ เดี๋ยวโบจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ คุณลองนึกภาพแอป MyR เนี่ยเป็นเหมือนกับบัญชีธนาคาร เช่นแอปพวก เอส ซี บี หรือว่า KBank อะไรพวกนี้นะครับ และทุกครั้งที่คุณใช้ Grab หรือว่าคุณใช้ Shopee เนี่ย เวลาที่คุณจะต้องจ่ายตังค์เนี่ย คุณก็จำเป็นที่จะต้องโอนผ่านบัญชี เอส ซี บี หรือ KBank ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากผูกเข้าไปได้เลยเนี่ย คุณก็จ่ายตังค์ได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากเลยใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากคุณมองว่าเจ้า Grab และ Shopee มันคือ DApp แหละครับ และเจ้า Maiar เนี่ยก็คือเจ้าแอป เอส ซี บี หรือแอป KBank นั่นเองนะครับ คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าการเข้าถึงโลกบล็อกเชนและการโลดแล่นใน DApp ต่างๆเนี่ยมัน seamless สุดๆเลยนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนบล็อกเชนนะครับ และนั่นเป็นสิ่งที่โบคิดว่ามีโอกาสทำให้ Elrond เนี่ยเติบโตสูงขึ้นไปอีกนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างที่โบเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าตัว Smart Contract ของ Elrond เนี่ยเขาทำให้ผู้ที่เขียนแอปเนี่ยสามารถที่จะรับ transaction fee สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นรายรับของเขาได้นะครับ แม้ว่าเขาสามารถที่จะทำ DApp ออกมาดีๆ แล้วก็freemium ได้โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย เพียงแค่ว่าทำ Product ให้ดี แล้วก็ดึงให้คนมาใช้เยอะๆ เพื่อที่เขาจะได้รับรายได้จากค่าทำธุรกรรมบน DApp ของเขานั่นเองนะครับอ่าพอโบพูดอย่างนี้แล้วนึกออกหรือยังครับว่า barrier ในการเข้าถึงบล็อกเชนเนี่ยมันเริ่มจะถูกยกออกไปนั่นเองนะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดในการเติบโตอยู่นิดนึงนะครับ นั่นก็คือว่า DApp ส่วนใหญ่เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง run ใน Elrond Smart Contract นั่นเองนะครับ แต่โบคิดว่าถ้าหากวันหนึ่งเนี่ย Elrond สามารถทำให้ตัวเองกลายเป็น multi chain โดยการที่ integrate กับ Moonbeam ได้เนี่ยก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ ที่ สอง ตัวนี้จะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการบล็อกเชนนะครับ และโบก็อยากจะให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูนะครับ ว่าอัตราการเติบโตในเรื่องของ User ของ Elrond เนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะครับ User หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ว่าเขากำลังใช้งานแอปต่างๆ อยู่บนบล็อกเชนนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าทำธุรกรรมแต่ละอย่างเนี่ยถูกมากๆเลยสูสีกับเจ้าฝั่ง Solana เลยนะครับ และเจ้า Maiar เนี่ยก็เป็น non custodial wallet ด้วยนะครับ ความหมายก็คือมันก็เป็นคล้ายๆกับเจ้าพวก MetaMask นะครับ ตัวบริษัท Maiar หรือว่าทีม Elrond เนี่ยเขาไม่สามารถเข้ามายุ่งกับเงินใน wallet ของคุณได้เลยนะครับ เราก็จะมองเห็นได้เลยนะครับว่ามันไม่มีความ centralized ในจุดนี้เลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาตบท้ายกันที่ข้อควรรู้เกี่ยวกับเจ้าเหรียญ Elrond นะครับ Elrond เนี่ยเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูก launch บน Binance Launchpad เมื่อประมาณตอนเดือน หก ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ และเหรียญ Elrond เนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ชื่อว่า ELGD หรือ Ego นะครับ ก่อนหน้านี้เขาชื่อว่า ERD นะครับ และเมื่อเวลาผ่านมาสักพักนะครับ Elrond เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยน tokenomic ตัวเอง และได้ทำการรวม par นะครับ อัตราการรวม par เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ERD ต่อ หนึ่ง Ego นั่นเองนะครับ แปลว่าราคา Presale ของเจ้า Elrond เนี่ยจริงๆ แล้วมันควรจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า ยู เอส ดี นะครับ ถ้าหากคุณมาดูราคาตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดี เนี่ย แปลว่าราคาของ Elrond เนี่ยเติบโตขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย กว่า X แล้วนะครับ จากราคา Public Sale บน Launchpad ของ Binance นั่นเองนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้จุดนี้ไว้ด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ย Elrond ก็อยู่บน Coinbase Custody เช่นกัน ยังไม่ถูก list บน Exchange Coinbase ทีนะครับ แปลว่าถ้าหาก Elrond เนี่ยถูก list บน Exchange Coinbase เนี่ยอาจจะทำให้ volume การเทรดหรือว่า Market Cap ของ Elrond นั้นถูกดันสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเจ้า Elrond หนึ่งในเหรียญที่โบคิดจะถือระยะยาวนะครับ หากใครถูกใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในเหรียญดีๆแบบนี้อีกนะครับ และในคลิปหน้าก็จะมีมาอีกแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่โบกะจะถือระยะยาวเช่นกันนะครับ โดยโบก็จะอธิบายแนวๆนี้แหละครับ แต่ถ้าหากทุกคนเนี่ยอยากจะให้โบเสริมในส่วนไหนอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้คลิปเลยนะครับ โบจะได้นำไปปรับปรุงให้เนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสตินะครับ และนี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ